สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ TANIN Podcast วันนี้เราจะมาคุยเรื่องร้อนๆของกัมพูชาครับ เรื่องของผู้นำประเทศที่รวยล้นฟ้า แต่เศรษฐกิจและกองทัพของประเทศกลับอ่อนแอ เรื่องเกิดจากนายสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ที่ตอนนี้อยู่ฝรั่งเศส โพสต์ถามเลยว่าฮุนเซน ประธานวุฒิสภา รวยขนาดนี้ทำไมประเทศยังเป็นหนี้จีนหลายพันล้านดอลลาร์ และกองทัพก็อ่อนแอ ฟังแบบนี้แล้วอึ้งใช่ไหมครับ เราจะมาลงลึกกันทีละเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ ก่อนอื่นต้องเล่าย้อนกันหน่อยว่าเรื่องมันเริ่มยังไง ผู้นำกัมพูชาฮุนเซน ถูกประเมินว่ามีทรัพย์สินส่วนตัวสูงถึง สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟังแล้วก็อึ้งนะครับ รวยขนาดนี้ ขณะที่ผู้นำจีน สีจิ้นผิง รวยประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เองนะ แต่จีนกลับสามารถสร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง เศรษฐกิจใหญ่โต สวนทางกับกัมพูชา ประเทศยังเป็นหนี้จีนหลายพันล้านดอลลาร์ กองทัพก็อ่อนแอ ขาดอาวุธทันสมัย และทหารจำนวนมากต้องใช้ชีวิตลำบาก เหมือนเห็นชัดๆเลยว่า ความมั่งคั่งของผู้นำกับสภาพความเป็นจริงของประเทศมันสวนทางกัน เรื่องนี้ทำให้หลายคนสงสัย ทำไมประเทศถึงยังอยู่ในสภาพแบบนี้ ทั้งที่ผู้นำร่ำรวยขนาดนี้ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของคำถามที่สมรังสีตั้งไว้ ทีนี้มาดูประเด็นหลักที่สมรังสีเขาพูดถึงครับ เขาบอกว่าแม้ผู้นำกัมพูชาจะรวยล้นฟ้า แต่ทหารส่วนใหญ่กลับจน ต้องใช้ชีวิตลำบาก ขาดแคลนอาวุธพื้นฐาน บางทีแม้กระทั่งเกราะกันกระสุนก็ไม่มี อีกเรื่องที่ชวนอึ้ง อาวุธทันสมัย ระบบป้องกันภัยทางอากาศกลับไม่ได้เอาไปป้องกันประเทศ แต่เอาไปติดตั้งที่ตุลกราวซัง T O U L K R A W S A N G นะครับ เพื่อคุ้มกันที่พักของฮุนเซนเอง ฟังแบบนี้แล้วเหมือนว่ากำลังของประเทศไม่ได้ถูกใช้เพื่อประชาชน แต่ถูกใช้เพื่อความปลอดภัยส่วนตัวของผู้นำ สมรังสีตั้งคำถามว่า ความมั่งคั่งส่วนตัวของผู้นำมันสวนทางกับความอ่อนแอของกองทัพ และหนี้สินของประเทศแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่ และเขาก็ชี้ให้เห็นความเหลื่อมล้ำภายในกองทัพอย่างชัดเจนว่า ทหารส่วนใหญ่ต้องรับภาระหนัก แต่ผู้มีอำนาจกลับสบายมาก ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนตั้งคำถาม จริงๆ แล้วประเทศนี้บริหารแบบไหนกันแน่ เอาละครับ ลองเทียบกับประเทศอื่นดูบ้าง สมรังสีเอาตัวอย่างจีนมาเปรียบเทียบ สีจิ้นผิงรวยน้อยกว่าฮุนเซนเยอะประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ แต่จีนกลับสร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง เศรษฐกิจโตเร็ว มีทั้งอาวุธทันสมัย และโครงสร้างพื้นฐานแข็งแรง นี่แสดงให้เห็นเลยว่า ความมั่งคั่งส่วนตัวของผู้นำไม่จำเป็นต้องสะท้อนความแข็งแกร่งของประเทศเสมอไป แต่ในกรณีกัมพูชาเรากลับเห็นสวนทางกันชัดเจน ผู้นำรวยล้นฟ้า แต่หนี้สินมหาศาล กองทัพอ่อนแอ ประชาชนลำบาก ฟังแบบนี้ก็ทำให้เราเริ่มสงสัย ความมั่งคั่งของผู้นำควรใช้เพื่อประเทศ หรือใช้เพื่อความสบายของตัวเองกันแน่ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด ผลกระทบต่อประชาชนและอนาคตของประเทศ ประชาชนและทหารจำนวนมากต้องรับภาระหนัก ทหารหลายคนจน ต้องใช้อาวุธเก่า ขาดอุปกรณ์พื้นฐาน การฝึกซ้อมก็จำกัด เพราะงบประมาณถูกใช้ไปกับเรื่องอื่น นี่แหละครับ ที่สมรังสีชี้ว่า ถ้ามีรัฐบาลใหม่ เขาจะทวงคืนทรัพย์สินของชาติที่ถูกทุจริตไป แล้วนำเงินเหล่านี้มาใช้ฟื้นฟูประเทศ สร้างความแข็งแรงให้กับกองทัพ และยกระดับชีวิตของประชาชน ฟังแบบนี้ก็เห็นชัดเจนว่าการบริหารประเทศมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขความรวยของผู้นำ แต่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนทั้งประเทศ ถ้าใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม ประชาชนก็มีชีวิตที่ดีขึ้น และกองทัพก็แข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วย สรุปกันง่ายๆนะครับ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า ความมั่งคั่งส่วนตัวของผู้นำไม่ได้หมายความว่าประเทศจะแข็งแรงตามไปด้วย กัมพูชาเป็นตัวอย่างชัดเจน ผู้นำร่ำรวย แต่หนี้สินมหาศาล กองทัพอ่อนแอ ประชาชนลำบาก สมรังสีตั้งคำถามแล้วก็เสนอทางออก ถ้ามีรัฐบาลใหม่ จะทวงคืนทรัพย์สินของชาติ เพื่อฟื้นฟูประเทศและสร้างความแข็งแรงให้กับกองทัพ สุดท้ายผมก็อยากให้ทุกคนลองคิดดูนะครับ ความมั่งคั่งของผู้นำควรสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของประเทศหรือไม่ แล้วถ้าไม่ประชาชนอย่างเรามีทางเลือกอะไรบ้าง ถ้าฟังแล้วสนุกหรือได้ประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ และถ้าอยากติดตามเรื่องราวข่าวสารแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบนี้ต่อ กดติดตามหรือ Subscribe ช่อง TANIN Podcast ของเราด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟัง แล้วพบกันใหม่ต่อ